O42 อันนี้ก็คือเอาข้อมูล มาตรฐานนะครับ ผลของ ITA ปี 64 มาวิเคราะห์ ว่าทำไมเราตกเหมือนที่ท่านรองผู้ว่าถาม นะครับแต่เรามาทำในแบบฟอร์มนี้นะครับ นะเราทำมาแบบฟอร์มนี้ เนี่ย นะครับ บอกไปเลยแนวทาง คือตั้งชื่อไฟล์หัวข้อเนี่ยให้มันตรงกับ ตัวชี้วัดเลย จะได้ไม่ต้องสับสน นะครับก็ วิเคราะห์ว่าแต่ละด้านแต่ละด้านเนี่ยที่เราได้คะแนนน้อยเนี่ยหรือคะแนนตกนะครับก็คือ 85 ขึ้นไปเนี่ยเราทำไมได้น้อยซึ่งเขาวิเคราะห์ให้แล้ว นะครับว่าเป็นสาเหตุเพราะอะไร เราก็มาเพิ่มแค่วิธีการจัดการแล้วก็แยกประเด็นประเด็นประเด็นไปนะครับมีมาตรการอะไรบ้างนะครับที่เราตก เคยเปิดดูไหมฮะ OIT ITA ปี 64 เนี่ยเขาจะแยกคะแนนแต่ละด้านแต่ละด้านแต่ละด้านของเราทั้ง 10 ด้านเนี่ย ว่าเราตกเพราะอะไร นะครับเรามาจัดการของเราก็คือว่า ทำยังไงถึงจะคะแนนขึ้น เห็นไหมครับมาตรการแนวทางปฏิบัติผู้รับผิดชอบใครรับผิดชอบและเวลาดำเนินการการติดตามผล อย่างนี้นะครับแต่ละตัวแต่ละตัวทั้งหมดนะครับ เราก็วิเคราะห์มานะก๊อปปี้ตามเขาเลยครับแต่ว่า แนวทางหรือมาตรการเนี่ยอาจจะสับเปลี่ยนหรือแตกต่างกันไปตามตัวชี้วัดของแต่ละอบตแต่ละเทศบาลที่มีคะแนนมากน้อยต่างกัน โอเคไหมครับแต่แนวทางเหมือนกันนะครับ O4243 คะแนนเยอะสุดนะครับในบรรดา O ทั้งหมดเพราะฉะนั้นต้องทำครับวันนี้